เสรีภาพหรือเกินขอบเขตดราม่าคลิปเหยียดชาวอีสาน เสรีภาพหรือเกินขอบเขตดราม่าคลิปเหยียดชาวอีสานสังคมควรทำอย่างไร เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์เมื่อมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งซึ่งแสดงความเห็นในลักษณะที่ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับชาวอีสานโดยระบุเหตุผลที่ฟังแล้วทำเอาหลายคนถึงกับงงงัน รายงานข่าวระบุว่าในคลิปดังกล่าวผู้โพสต์ได้กล่าวถึงผมไม่ชอบคนอีสานมากแล้วให้เหตุผลต่อว่าก๋วยเตี๋ยวที่สั่งไปเขาต้มตับก็ไม่สุกต้มหมูก็ไม่สุกร้านอาหารที่ผมกินประจำเขาทำอาหารไม่สุกผมก็เลยไม่ค่อยขอบคนอีสานสักเท่าไหร่ ซึ่งคำพูดเหล่านี้ได้จุดชนวนความไม่พอใจให้กับชาวเน็ตจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้ที่มีเชื้อสายอีสานและผู้ที่ให้ความเคารพในความหลากหลายทางวัฒนธรรม หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้เกิดกระแสการแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวาง โดยชาวเน็ตส่วนใหญ่ต่างเข้ามาตำหนิและต่อว่าผู้โพสต์ถึงทัศนคติที่ไม่ถูกต้องและสร้างความแตกแยกในสังคมหลายคนมองว่าการแสดงความเห็นเช่นนี้เป็นการดูถูกเหยียดหยามและสะท้อนถึงอคติส่วนตัวที่ไม่สมควรนำมาเผยแพร่ ขณะเดียวกันก็มีผู้ที่ออกมาแสดงความเห็นใจและปกป้องชาวอีสานโดยชื่นชมในวัฒนธรรมประเพณีและคุณงามความดีต่างๆที่ชาวอีสานได้สร้างสรรค์และเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของสังคมไทย เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์และถูกนำไปถกเถียงในวงกว้างถึงประเด็นความหลากหลายทางวัฒนธรรมการเคารพซึ่งกันและกันและผลกระทบของการแสดงความคิดเห็นที่ไม่สร้างสรรค์บนสื่อสังคมออนไลน์ คำถามชวนคิดคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้การแสดงความเห็นที่ไม่เคารพต่อผู้บนโลกออนไลน์ควรมีขอบเขตแค่ไหนร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ
ต้องพูดก่อน ผมอคติกับคนอีสาน ผมไม่ชอบคนอีสาน เหตุผลเดียวเลยนะ มัน มันทำหมูไม่สุก แล้วหมายถึงคือผมอะไม่ใช่คนที่ชอบไปละลานใครนะ แต่เวลากูโดนละลานแล้วกูแค้น มันเป็นเรื่องที่ฝังใจผมมากเลย คือผมอะชอบกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง กูต้องเล่าเนาะ โอเค อ่ะผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งเว้ย คือกูไปกินก๋วยเตี๋ยวกูชอบมากๆเลย แล้วแบบว่ากูก็ไปกินทุกวันจนกระทั่งเขารับพนักงานคนใหม่เข้ามาที่เป็นพนักงานอีสาน แล้วหลังจากนั้นตับกูก็ไม่สุก หมูกูก็ไม่สุก แล้วกูหงุดหงิดมากเลย กูไม่ชอบกินตับดิบอะ แล้วมันเป็นทำให้สิ่งที่กูแบบกูอคติคนอีสานเพราะว่าแม่ง ทำตับดิบให้กูอะเชี่ยก็ตับดิบอะมันคือหมูที่ดิบอะใครกินได้วะไม่แม่งกูหงุดหงิดมากเลยแล้วกูไปกินร้านนั้นบ่อยมากอะของแม่งก็แพงมันไม่ถูกอะแล้วแม่งตับดิบอะ